สิให้ฉันว่างเกิบใส่นี่
เอา โอ้ย ว่างเสกกับว่างในเกิบฮ้างๆนั่นน่ะ
เฮ้ยอย่าว่าฮ้างเด้อ
ไม่หยัง
มันพาไปฉี่ดีใช่เด้นี่
โอ้ย ฮัลโหล
ยายถาโดนลายนอนหงายแน่ ยายถาโดนลายนอนหงายแน่ โอ้ยเนาะ
ถ้าเขาสิฮัก อย่าว่าแต่มีลูกติด มีผัวติดเขาก็ฮัก อื้อ
ขนาดมึงเฒ่าปานนี้นะมึงยังใสอ่องตองอยู่เนาะ
มึงบังคักเหรอติว่าหนากูขาวกูเกลี้ยงนั่นนะ
มึงคักแล้วหน้ามึงขาวอีหลีแม่นมึงใส่อีหยังสันเด้
ว่ากูก็ใส่ครีมพูดแล้ว
มึงใส่ครีมอีหยัง
ครีมหลอก
เสียท้องทองหัวพ่อย่ำเสียผัวให้ไผก็แล้วกัน
เออ
ถึงขนาดนั้นเชี่ยวเรอ
ขนาดนั้นเหรอ
ปาดคันเป็นปานนั่นก็เอาท้องทอหัวมา แล้วเอาผัวกูไปซะนี่ไป
ถ้าเธอเมื่อยนำเฮาหลาย เธอก็ไปซะ ไปนอนพักก่อน ตื่นแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล้างถ้วยล้างจานซักผ้าซักแพร เมื่อยก็อดเอาแม่ ไงเหล่า
พยัญชนะไทยมีกี่ตัว
โอ้ยเด็กน้อยๆก็ตอบได้
ตอบมา
44 ตัว
44 ตัวแล้วมีตัวไหนโง่ที่สุด
งองู
ผิด
ทำไมว่างองู
เอาก็เวลาเขียนคำว่างูมันก็ใช้งองูเลยเนาะสะกด
ผิดผิดไม่ใช่งองู
แล้วตัวไหนตัวไหนที่มันโง่
กอไก่และทอทงโง่
อ้าว
คือว่ามันโง่อยู่
เพราะมันไม่มีหัว
ไอ้แหลมนี่เจ็บป่วยอะไรไหม
คุณหมอคะหนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระสายกระสับนอนไม่หลับมาหลายคืน
ฉีดยาให้มันตายไปเถิดหมอ
แม่มึงเจ๊ถ้ากูสิอยากตายกูจะมาหาแม่หมอจะยิบปลอบ
เอากูก็อยากเห็นคือกันเนาะว่าลิงตายมันจะอยู่ท่าไหนวะ
โอ้ลิงตายก็ยิ่งแขกแกแทรกขึ้นก็พอมึงตายน่ะ
อย่ายิ้มเห็นฟันนะน้อง
ทำไม
เพราะพี่เนี่ยจ้องฟันน้องอยู่
ขนาดมึงเฒ่าปานนี้นะมึงยังใสอ่องตองอยู่เนาะ
มึงบังคักเหรอติว่าหนากูขาวกูเกลี้ยงนั่นนะ
มึงคักแล้วหน้ามึงขาวอีหลีแม่นมึงใส่อีหยังสันเด้
ว่ากูก็ใส่ครีมพูดแล้ว
มึงใส่ครีมอีหยัง
ครีมหลอก